แกถามว่า <coughs> แกเป็น อาสามีตายเป็นไม้
ครับ
ช่วงของเอดานั้น ฉันนี่หมายถึงว่าตัวผู้หญิงนะอยู่ในความปกครองของใครระหว่างพี่น้องชายของสามีหรือว่าพี่น้องชายของของฉันเอง ความปกครองหมายถึงการดูแล มันใช่ไหมปะ ฉันอยู่ในความปกครองของใคร หมายถึงว่าการขออนุญาตไปไหนเรื่องเบื่อ หรือว่า
วาลี
น่าว่าวันลีนะเพราะว่าช่วงของอิดานะตอนนี้ฉันคือช่วงแต่ว่าของอิดานะแต่ว่าไม่ไม่ตนาวันลีไม่มีการไม่ก็แล้ว
อ๋อ ช่วงช่วงที่ว่าสามีตายพี่น้องอ่าสามีตายเนี่ย
ที่อ่า
อ่าอย่าลืมว่าสามีตายเนี่ยผู้หญิงนี่ช่วงที่ครองอิดดะห์อยู่นี่เขาเรียกว่าวาญิบจะต้องอิฮดาดด้วย
อืมอ่า
จะต้องไว้ทุกข์
อ่า
อ่าจะต้องไว้ทุกข์พี่น้อง อ่าถึงร่างกายอิฮดาดเนี่ย ก็คือเหมือนที่พี่น้องเคยได้ฟังมาแล้วนั่นแหละ
อ่าครับ
ห้ามใช้น้ำหอมนะห้ามทาเครื่องหอม
ครับ
ห้ามใส่เสื้อผ้าที่มีลายดงลายดอก
อืม
อ่าเลยก็ห้ามออกจากบ้านถ้าหากไม่มีความจำเป็น
อ่า
อ่าแต่ถ้าหากมีความจำเป็นนี่ก็อนุญาตให้ออกจากบ้านได้
อืม
นะ
พี่น้องไร้ตาอาจจะลืมมองคำตัวนี้ไปก็ได้ป่ะนะเพราะว่าการที่ว่าต้องจ่ายข้องงอมของอะไรนี่ลืมตัว
ใช่ ใช่
อาบน้ำนิดดิ
ใช่
อ่าอันนี้คือคือ
ซึ่งเสร็จแล้วถ้าถามว่า เดิมที่ปกติเนี่ยถ้าเป็นลูกสาวเนี่ย
ครับ
ป้าป้าเนี่ยเป็นวาลี
อืม
ลูกสาวจะออกไปไหนมาไหนก็อิซินจากป้า
อ่า
เนาะ
ครับ
ถึง ภรรยา
อืม
อ่าตอนที่มีสามีเนี่ยออกจากบ้านไปไหนมาไหนต้องขออิซินสามี
อ่า
แต่นี้สามีเสียชีวิตไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นหลักการที่จะออกจากบ้านของนางนี้ได้
อ่า
อ่าอีไปไหนมาไหนเนี่ยนะกา ช่วงที่ครองอิดดะห์นั้น
อ่า
นะชะเราะกาพิจารณาถึงความจำเป็น อ่าเพราะฉะนั้นถ้าว่าพี่น้องมีความจำเป็นไม่มีอะไรกินในบ้านเนี่ยอ่าอนุญาตให้ออกได้
ก็อนุญาตยกได้เอออย่างตอนไหนเนี่ยตอนไหนอดอยู่แล้วป่ะนะ
นะออกได้ ครับนั่นแหละ
อืม
ครับ
แสดงว่าแต่ว่าแกถามว่าอยู่ในความปกครองของใครหมายถึงแกว่าคนดูแลหรือว่าหรือว่าแต่ว่าเขาว่าวาลีนี่ไม่ใช่เนี่ยบอกแกว่าอะไรเขายังได้อยู่เลย
ใช่แต่ถ้าต้องการที่จะนิกะห์ไหม
อ่า
อ่าสมมติถ้าวาลีก็หมายความว่า คนต้องการนิกะห์ไหมก็ต้องไปหลายเลยว่ามีป้าไหมมีป้าเก๋ไหมมีพี่น้องชายไหม
ไม่ปะไม้ ไม้ อ่าใช่ใช่นั่นก็คือ
อ่าเนี่ย พี่น้องชายของของผู้หญิงอะไร
คือ ของ ของผู้หญิงนะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสามีนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับสามี
อ่าเดี๋ยวแกว่า
อ่า
คือคือแกถามว่าเป็นของฝ่ายสามีหรือว่าของของฉัน
อ่าฝ่ายเกนั่นแหละอ่าฝ่ายผู้หญิงครับ
ฝ่ายฝ่ายผู้หญิงนะครับนะฝ่ายผู้หญิงอ่านะก็คือเข้าใจว่านะ